สวัสดีครับผมเอกไฟจ๊าบอุดรธานีครับวันนี้ผมก็มีสินค้าตัวใหม่มาแนะนำครับเป็นไฟตัดหมอก ระบบ บี ไอ Projector Lens นะครับผมอ่าโอเค แสงที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าขณะนี้คือแสงจากโปรเจคเตอร์ตัดหมอก ระบบ บี ไอ Projector Lens นะครับค่า K อยู่ที่ สามพัน เค คือสีเหลืองเข้มนะครับผม อ่าตัวนี้จะเป็นระบบ LED แล้วนะเป็นระบบ LED บี ไอ LED แท้ๆเลยนะครับผมไม่ใช่โปรเจคเตอร์ Xenon แล้วเอาหลอด LED มายัดใส่นะครับไม่ใช่นะครับผม อ่าตัวนี้จะเป็นค่า K ที่ สามพัน เค ครับ ก็จะเห็นว่าเป็นแสงสีเหลืองเข้มนะครับผมสว่างคมชัด มีเส้นตัดสวยงามนะครับผมดูแสงดิดูแสงหลักตรงนี้ครับเห็นได้ชัดเลยว่าแสงตรงท้องแสงนี้มันมันเข้มมากครับแล้วยังไม่รวมท้องแสงด้านล่างอีกนะ อ่าก็คือเป็นระบบ บี ไอ LED นะครับผม ก็เห็นว่าแสงเข้มมากเดี๋ยวผมถอยหลังให้ดูไกลกว่านี้หน่อยจะได้เห็นความเข้ม อันนี้ระยะประมาณผมว่าน่าจะมีสิบเมตรได้นะจากตรงที่โปรเจคเตอร์วางไว้เห็นไหมครับ โปรเจคเตอร์อยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้คือแสงจากโปรเจคเตอร์เพียงแค่หนึ่งลูกนะครับปกติถ้าเราติดตั้งเนี่ยเราต้องติดตั้งทั้งหมดหนึ่งคู่ใช่ไหมครับก็คือซ้ายขวานั่นเองนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะจากโปรเจคเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ฉายแสงไปที่กำแพงนะครับผมจะเห็นว่าแสงสว่างคมเข้มมากๆนะครับ โอเค ตัวนี้สามารถทำสูงต่ำได้นะครับผมแต่ก็อันนี้แค่ไฟต่ำของตัวเขาเองก็สุดยอดมากแล้วนะครับผมจะลองต่อไฟสูงให้ดูนะ อ่าโอเคครับเห็นไฟสูงไหมครับไฟสูงก็ดูสิไอ้ตรงกลมๆแสงเนี่ย มันสุดยอดมากเลยเข้มมากนะครับผม เห็นไหมไฟสูงก็ยอดเยี่ยมนะครับไฟต่ำดีไฟสูงดีนะครับผมอันนี้ผมวางอยู่ที่ระยะสิบเมตรนะครับเดี๋ยวโอเคคราวนี้ก็เห็นไฟสูงแล้วนะ คราวนี้ ขออนุญาตนะครับปลดไฟสูงก่อนนะฮะ อ่ามาดูที่ไฟต่ำกันก่อนคราวนี้ผมพาไปดูแสงเส้นตัดใกล้ๆนะครับ เส้นตัดจะเห็นว่าคมชัดสว่างเห็นไหมครับ นี่คมชัดสว่างกว้างเดี๋ยวถอยหลังให้ดูก่อน เห็นไหมครับ cut off กว้างมาก คมชัด มากๆเลยเดี๋ยวไปดู cut off ใกล้ๆครับ ว่าแสงจะแตกหรือผ้าเบลอหรือไม่ ดูนี่ครับ อันนี้ระยะใกล้ จะเห็นว่ามี blue cut off ผสมมาด้วยนะครับ กับ สามพันK นะครับ เส้นตัดคมชัดสวยงาม ไม่ผ้าเบลอนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ เนี่ย เห็นไหมครับ มี blue cut off ผสมมาด้วยนะครับ กับ สามพันK คมชัดสว่างสวยงามมากๆเดี๋ยวหันกลับไปดูที่โต๊ะหน่อย อ่า พอหันกลับไปดูที่โต๊ะก็จะเห็นทางของแสงครับ พุ่งออกมาเป็นลำชัดเจนมากๆเลย ไม่ฟุ้ง ไม่แยงตา อันนี้คือไม่แยงตาแต่แยงตาเป็นยังไงต้องทำอย่างนี้ครับ อันนี้คือแยงตา นี่ไม่แยงตา โอเค ไม่แยงตาแน่นอนนะครับผม อ่า เดี๋ยวดูด้านข้างบ้าง ผมยังเห็นทางของแสงนะครับ มาดูทางของแสงบ้างนะครับ โอ้ เห็นไหมครับ ทางของแสงพุ่งออกมาเป็นลำชัดเจนมากนะครับผม ฮะ สวยงามชัดเจน คือ มันคือแสงมันเข้มมากครับ มันเลยทำให้เราเห็นทางของแสงได้ชัดเจนขนาดนี้นะครับ อ่ะ เดินเข้าไป ให้เห็นกันจะๆไปเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวพูดถึงไอ้ตรงนี้หน่อยนะครับ ไฟตัดหมอกตัวนี้เป็นระบบ อ่า Bi-LED นะครับ ผมมีสูงต่ำในตัวนะครับ กินไฟน้อย ความร้อนต่ำนะครับ อ่า แล้วก็กันน้ำได้ด้วยนะครับ คือ อ่า ระบบกันน้ำของเขานี่เป็นมาตรฐาน ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับ อ่า เดี๋ยวพูดถึง ไอ พี หกสิบเจ็ด กันนะ ไอ พี หกสิบเจ็ด นี่เป็นมาตรฐานที่ รองรับหรือรับรองอุปกรณ์หรือเครื่องมือนั้นๆว่า อ่า กันฝุ่นได้แบบสมบูรณ์นะครับผม สามารถแช่ในน้ำได้ลึกสูงสุด หนึ่ง เมตร เป็นเวลา สามสิบ นาที นะครับ ดังนั้นไม่ต้องกังวลว่าพี่ครับน้ำจะเข้าไหม ลุยน้ำได้ไหม โอเคนะ แช่ในน้ำได้สูงสุดคือ หนึ่ง เมตร นานสูงสุด สามสิบ นาที ถ้ารถใครอยู่ในน้ำเกิน สามสิบ นาที ผมว่าอันนั้นไม่ใช่การลุยน้ำแล้วครับ เป็นรถโดนน้ำท่วมหรือว่าแช่น้ำหรือว่าจมน้ำไปแล้วนะครับ โอเคนะ ดังนั้นสบายใจได้ครับ โรงงานเขาเคลมมาแล้วว่า รองรับมาตรฐาน ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับผม แล้วก็กันฝุ่นได้อย่างสมบูรณ์นั่นเองนะครับ สบายใจได้นะฮะ โอเค อันนี้คือการ test ระยะที่ สิบ เมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะ test ระยะไกลให้ดูบ้างนะครับผม โอเค เดี๋ยวขอเวลาหัน โต๊ะนิดนึงนะครับ อ่ะ โอเคครับ ผมก็หันเรียบร้อยแล้วก็จะเห็นว่าโอ้ยแสงกว้างมากๆนะครับผม สว่างกว้างมากนะครับ เดี๋ยวขอเอาไฟฉายลงก่อน โอเค เห็นไหมครับ แสงคมชัดสว่างกว้างนะครับ บอกเลยว่าสำหรับคนที่แบบเอ้ยมีปัญหาเรื่องของอะไรล่ะ เรื่องของแสงขาวไม่จับถนน เรื่องของ อ่าแสงขาวแล้ว มองไม่ค่อยเห็นหรือว่าคนที่สายตาไม่ดี แนะนำเลยครับ สามพัน เค ชัดเจนแน่นอนนะครับผม ยิ่งค่า K น้อยนะครับ ค่าความสว่างก็ต้องมากขึ้นนะครับ อันนี้คือตามทฤษฎีเลยนะครับ ดังนั้น สามพัน เค เป็นค่าที่ ต่ำที่สุดแล้วในในระบบไฟหน้านะครับผมที่ผมมีนะ อ่า ก็จะมี สามพัน เค ห้า อ่า สี่พันสามร้อย ห้าพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ หกพัน เค ที่ที่ที่นิยมใช้กันอยู่นะครับ สามพัน เค คือ อ่าค่า K ที่มีค่า ลักหรือค่าลูเมนเยอะที่สุดนั่นเองนะครับผม อันนี้คือเป็นทฤษฎีจริงๆเลยนะฮะ อ่า โอเค ทฤษฎีเยอะมากมันจะปวดหัว โอเค เรามาดูแสงตรงหน้าก่อนนะครับ จะเห็นว่าแสงสว่าง อันนี้จากโปรเจคเตอร์แค่ลูกเดียวนะ ดูดิ นี่โปรเจคเตอร์หนึ่งลูกครับ เห็นไหมเนี่ยโปรเจคเตอร์แค่หนึ่งลูก กับแสงเท่านี้ ระยะประมาณผมว่าน่าจะมี สามสิบหรือห้าสิบเมตรได้ครับ จากกะด้วยสายตานะ วางโปรเจคเตอร์ลูกเดียวโดดๆเลยเห็นไหม สว่าง คือคือได้ทั้งหมดตรงนี้เลย ก็ลองคิดดูครับ ตรงนี้มันเป็นถ้าจะให้นับเนี่ย ก็จะเป็นช่องช่องปูนซีเมนต์ที่เขาเทไว้แล้วก็ขีดยางมะตอย ก็จะมีช่องที่นี่หนึ่งสองสามสี่ช่อง ครอบคลุมเกือบเสียทั้งสี่ช่องเลยนะครับผม ครอบคลุมเกือบทั้งสี่ช่องเลย อันนี้คือโหมดของไฟต่ำอยู่นะครับ ถ้าไฟต่ำดี ผมบอกเลยว่า การใช้ไฟสูงเนี่ยของเราเนี่ยจะน้อยลงนะครับผม อ่า อันนี้คือไฟต่ำเดี๋ยวผมต่อไฟสูงให้ดูครับ โอเค นี่ก็คือไฟสูง ไฟสูงจะเห็นหมดทุกอย่างเลยนะครับ ไฟสูงเห็นหมดทุกอย่างเลย ชัดเจน สว่างตามากนะครับ เห็นไหม ชัดมากๆนะครับ บอกเลย ไม่มีไฟตัดหมอกไหนแรงเท่านี้มาแล้วครับ ตั้งแต่ผมลองมา ไม่ต้องไปเทียบกับไฟไฟตัดหมอกไอ้ที่ติดรถมาแล้วเปลี่ยนหลอดนะ อันนั้นคนละเรื่องนะครับ ผมบอกไว้ก่อน เดี๋ยวจะมาอะไรพี่ครับ งั้นผมเปลี่ยนตลอดได้ไหม เพื่อให้สว่างขึ้น ไฟตัดหมอกเดิมติดรถ หลอดเดิมเนี่ยก็แยงตามากแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าไปเปลี่ยนหลอดเข้าไปอีก ยิ่งฟุ้ง ยิ่งแยงตาขึ้นไปอีก ดังนั้น ถ้าคุณอัปเกรด หรือติดตั้งในสิ่งที่ มันถูกต้องในทีเดียว มันจะเหนื่อยแค่ครั้งเดียวครับ เราจะเสียเงินแค่ครั้งเดียว แต่ถ้าคุณไปลองหน้าลองหลัง ลองอันนี้แล้วก็ลองนั่นลองนี่ไปคุณจะเสียตังค์กี่ครั้งก็ลองคำนวณดูนะครับผมในการลองของคุณนะครับ ซึ่งอันนี้ผมลองให้ดูแล้วนะครับ มันคำตอบมันอยู่ที่ว่า คุณ ต้องการหรือไม่ต้องการมีแค่นี้นะครับผมไม่ต้องไปโอ้ยพี่ครับต้องแบบนี้แบบนี้ได้ไหมได้ไหมได้ไหมไม่ต้องผมลองให้หมดแล้วนะครับผม อ่าฮะ แต่ผมก็อยากจะโอเค งั้นจะลองนี้หน่อยนะไหนๆผมก็ได้ลองละ พูดถึงไฟตัดหมอกเดิม เปลี่ยนหลอดนะครับ กับไฟตัดหมอกโปรเจคเตอร์เดี๋ยว วี เอส กันไปเลย ในรถผมเอง อันนี้รถผมเองเป็นไฟตัดหมอกแบบติดรถนะครับ ซึ่งเปลี่ยนหลอดเป็นเอ่อ อันนะขออนุญาต มันต้องสตาร์ทรถ <laughs> โอเคอันนี้เป็นไฟตัดหมอกที่ผมเปลี่ยนหลอดนะครับ แต่ผมไม่ค่อยได้เปิดหรอก <laughs> ไม่ไม่ค่อยได้เปิดเลยเพราะเป็นผมเอ่อขอแค่ใช้ไฟหน้ามันก็เหลือๆแล้วครับนี่คือไฟตัดหมอกติดรถ โอเคเดี๋ยวผมจะปิด ไฟตัดหมอกโปรเจคเตอร์ก่อนนะ เนี่ยอันนี้คือไฟตัดหมอกติดรถครับ ก็จะเห็นว่ามันก็จะ เป็นเส้นที่ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เห็นไหม แล้วมันก็ฟุ้งมากๆอ่ะ ฟุ้งมาก อันนี้ลองให้ดูเลยนะสำหรับคนที่แบบ พี่ครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนหลอดเอาก็พอครับ ลองดูก่อนอะไรอย่างเงี้ย อ่ะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยคือไฟตัดหมอกที่ อันนี้ผมเปลี่ยนเป็น Xenon 4300K มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ แต่ถามว่าผมได้เปิดไหมไม่ <laughs> ผมก็คือใส่แล้วก็เพื่อลองเหมือนกันผมก็ลองเหมือนกันนะครับดังนั้นไม่ต้องลองผมลองให้ดูแล้วนะครับจะได้ไม่เหนื่อยนะครับ อ่าโอเคก็พอหอมปากหอมคอนะ โอเคก็เห็นว่า มันจ้าแล้วก็ฟุ้งนะครับ ดูดิมันฟุ้งอย่างเงี้ย ซึ่งมันใช้ใช้ไม่ได้อะนะครับ โอเคเดี๋ยวเรากลับมาไฟตัดหมอกของเรา โอเคไฟตัดหมอกตัวนี้ก็จะเห็นว่า คมชัดสว่างนะครับแสงจะไม่ฟุ้งกระจายแต่ถ้าเป็นไฟตัดหมอกเดิมติดรถแล้วเปลี่ยนหลอดจะเห็นว่าฟุ้งกระจายเห็นไหมครับ อ่าจะเห็นว่าฟุ้งกระจายนะครับ อืม เห็นว่าฟุ้งกระจายดังนั้น อันนี้คงจะเป็นคำตอบที่ชัดเจนนะว่า จะลองแบบไหนก่อนหรือจะซื้อทีเดียวแล้วจบนะครับ โอเค <laughs> อันนี้ลองให้ดูถึงพริกถึงขิงไปเลยนะ โอเคคราวนี้ เราเห็นไฟต่ำไฟสูงไปแล้วผมจะพาไปดูเส้นตัดใกล้ๆครับจะขออนุญาต ทำโปรเจคเตอร์ให้มันลงมาต่ำๆหน่อย ผมจะได้ความสูงผมจะได้พอนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมผมพาเดินไปดูแสงเลย นะครับ อืมไฟตัดหมอกตัวนี้สามารถติดตั้งได้เลยในรถหลายรุ่นนะครับ จะมีขาขาจับให้สองแบบ คือเป็นแบบ สี่รูสี่รูเนี่ยจะติดตั้งได้ในรถ หลายรุ่นเลยอย่าง Xpander เอ่อ Ford Ranger นะครับ หรือว่าจะเป็นพวก Suzuki Ciaz ตระกูล Suzuki ซะส่วนมากนะครับผม อ่าแล้วก็ Civic เอฟ ซี อะไรเงี้ยก็สามารถติดได้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ แล้วขาอีกแบบนึงจะเป็นขาตั้งแบบเหมือนยึดกันชนนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันเรื่องเรื่องขาขาจับในแต่ละแบบนะครับ เรามาดูแสงกันก่อน อันนี้ระยะประมาณน่าจะมี สามสิบถึงห้าสิบ เมตรได้ ไกลขนาดนี้แสงยังไม่พร่าเบลอเลยเห็นไหมครับ ชัดเจนเห็น blue cut off ติดมาด้วยนะครับ อันนี้คือแสง สามพัน เค สีเหลืองเข้ม สำหรับคนที่แบบโอ้แสงขาวไม่จับถนน โอ้ Xenon ไม่สว่าง เจอฝนแล้วหาย ตอนนี้มาในแบบรูปแบบของ Bi-LED แล้วนะครับ อ่า นะครับมาในแบบของรูปแบบของ Bi-LED แล้ว แล้วเป็นแสงเหลืองเข้ม มันต้องจับถนนสิครับใช่ไหมอ่า แต่เสียดายฝนไม่ตกนะ ผมก็อยากลองให้ดูเหมือนกัน โอเค คราวนี้หันมาดูที่โปรเจคเตอร์บ้าง เดี๋ยวนะดูด้านข้างก่อนแล้วกัน ก่อนจะเดินไปดูตรงกลาง ด้านข้างจะเห็นทางของแสงครับ เห็นไหม แสงพุ่งเป็นเส้นอย่างเงี้ย เห็นชัดๆนะครับ แสงพุ่งเป็นเส้นเป็น ลำแสงออกมาเลยนะครับ ชัดเจนมากนะครับผม อ่า แล้วค่อยมาตกที่กำแพงนะครับ สว่างคมชัดเข้ม แล้วก็ แสงเหลืองจับถนนนะครับ <laughs> จับถนน อันนี้อันนี้ต้องให้ให้แฟลชไฟให้ดูไหม จริงๆแล้วไม่เกี่ยวนะ ไฟตัดหมอกไม่มีใครใช้แฟลชไฟแน่นอนนะครับ แต่เป็นเป็นระบบ Bi-LED เปิดแล้วติดเลยแน่นอนนะครับ อันนี้เรามายืนดูด้านหน้าบ้าง ด้านหน้าเราก็จะเห็นว่าไม่ฟุ้งกระจายไม่แยงตา นะครับ ไม่เหมือนกับไฟตัดหมอกติดรถแบบเมื่อกี้ที่เปลี่ยนหลอดนะครับ อ่า ก็จบปัญหา จบปัญหาไปหลายเรื่องนะ เรื่องของอะไร เรื่องของเปิดแล้วติดเลยไหมครับ ต้องบูตกี่วินาที <laughs> อันนี้ไม่ต้อง แสงจะอ่าแสงขาวไม่จับถนน อันนี้เป็นแสงเหลืองก็จบปัญหาตรงนั้นไป นะครับผม ครบครัน นะฮะ กับแสงเหลืองแบบนี้ ซึ่งส่วนตัวผมชอบนะ จริงๆแล้วแสงเหลืองมันให้อารมณ์แบบ เป็นเป็นไฟตัดหมอกที่แบบ เป็นไฟตัดหมอกจริงๆอะครับ อ่า มันก็เป็นสวยไปอีกอารมณ์หนึ่งนะครับ ซึ่งแสงขาวคนใส่เยอะแล้วนะครับ อย่างอย่างผมใช้รถเนี่ย Civic อี เอส Civic อี เอส เนี่ย ส่วนมากคนจะชอบไปหาไฟตัดหมอกเหลืองมาใส่นะครับ เช่นการเปลี่ยนหลอด การติดฟิล์มอะไรก็ว่าไป ซึ่งให้มันมันจะได้ลดอีกอารมณ์หนึ่งนะครับผม อ่า โอเค ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับ ไฟตัดหมอกโปรเจคเตอร์เลนส์ นะครับผมระบบ Bi-LED แท้ นะครับ กินไฟน้อยความร้อนต่ำ เดี๋ยวอันนี้ก็เปิดไปนานสักพักนะ ขอจับหน่อย อันนี้ผมก็มือผมจับเลยนะ ก็จับได้ครับ ก็ร้อนอยู่ แต่ว่าไม่มาก ตรงนี้ก็จะมีครีบระบายความร้อนในตัวอยู่แล้วนะครับผม อ่ากินไฟน้อยความร้อนต่ำครับ อันนี้ก็เปิดได้สักพักแล้วนะ <laughs> เพราะว่าก่อนที่ผมจะถ่ายวิดีโอผมก็เปิดลองหน้าลองหลังแล้วนะครับผมอ่าก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับความร้อนน้อยมาก นะครับ แสงสว่างแบบนี้นะฮะ ผมว่ามันสุดยอดมากเลย <laughs> จริงๆผมว่าสุดยอดมากสุดยอดมากๆเลยแต่เสียดายรถผมใส่ไม่ได้นะครับผม โอเคไม่มีที่ใส่นะฮะก็ต้องใช้ไฟตัดหมอกอย่างนั้นไปแต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกไม่ค่อยได้ใช้หรอกไม่ค่อยได้ใช้โอเคไม่ค่อยได้ใช้นะครับไฟตัดหมอกรถผมเพราะไฟหน้าผมดีอยู่แล้วนะครับ โอเคกลับมาเรื่องของเราถ้าสนใจนะครับติดต่อสอบถามมาได้ครับที่ผมเอกไฟจ๊าบอุดรธานีครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ และก็ลิงก์เพจของผมที่ท้ายวิดีโอนะครับผม อ่าฮะ ส่วนลูกค้าท่านใดที่สนใจจะสั่งไปติดตั้งเองนะครับผม ถ้าสั่งซื้อกับผม ผมจะเป็นคนแนะนำวิธีการติดตั้งเองถ้ามีรูปผมจะส่งเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ไม่ต้องกังวลอะไรแต่สำหรับคนที่มีวิชาช่างอยู่แล้วสบายมากนะครับผมอ่าสบายมากนะครับแต่สำหรับคนทำไม่เป็นก็ขอแค่ถอดกันชนเป็นก่อนก็พอนะครับ นะย้ำอีกทีหนึ่งครับถ้าสั่งกับผม ผมมีคำแนะนำให้ผมแนะนำด้วยตัวผมเอง ถ้ามีรูปผมจะส่งให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผม นะฮะ อืมมีครบให้ทุกอย่างนะครับ โอเคครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับที่ผมเอกไฟจ๊าบอุดรธานีครับเรื่องถ้าท่านมีปัญหาเรื่องของ ไฟหน้าไม่สว่างนะครับผม ขับรถกลางคืนลำบากหรือว่าติดฟิล์มดำมาแล้วไม่อยากลอกฟิล์มเก่าก็อันนี้ก็เป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งซึ่งมันแก้ปัญหาได้ดีมากนะครับผมหรือฟิล์มอาจจะไม่ดำแต่ว่าคุณเป็นคนสายตาไม่ดีหรือว่าไฟหน้าคุณเริ่มเสื่อมสภาพแล้วมันไม่สว่างอะครับ นี่ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่ง นะครับผมที่ดีมากๆนะฮะอันนี้ลองให้ดูขนาดนี้แล้วนะครับผมผมว่ามันน่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะเกี่ยวกับคำถามคำถามมีอยู่แค่ว่า ติดตั้งในรถของลูกค้าคนนี้คนนี้คนนี้ผมใช้รถรุ่นนี้ครับ จะติดสามารถติดตั้งไฟตัดหมอกตัวนี้ได้ไหมอ่าคำถามมันน่าจะเหลือแค่นี้แล้วนะครับเพราะว่าผมลองให้ดูหมดแล้วนะครับ อ่า <laughs> ไม่ต้องกังวลอะไรนะครับผม รีวิวที่ชัดเจนขนาดนี้นะฮะ <laughs> ชัดเจนจริงไหมโอเค อ่าฮะถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆเลยเดี๋ยว ตัวนี้เป็น สามพัน เค วิดีโอหน้าจะมี สี่พันสามร้อย มาให้ดูกันนะครับผมแต่ตอนนี้ก็คือ อ่าผมไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมก็งานก็เยอะเหมือนกันงานติดไฟก็เยอะแยะมากมายนะครับผม อันนี้ก็มีเวลาก็มาจัดการให้มารีวิวให้กันได้ชมนะครับผม ส่วนท่านใดที่จะสั่งซื้อไปติดตั้งเองครับผมก็ผมก็ขายที่ในเพจของผมครับเอกไฟจ๊าบอุดรธานีนะครับผม แอปพลิเคชัน Shopee นะครับผมหรือจะ add ไลน์มาก็ได้ครับ สั่งติดต่อกับผมโดยตรงเลยก็ได้ครับผมอ่าโอเค แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับลาไปแล้วจริงๆนะครับสวัสดีครับ